บอลลูก มึงยังมาเลยจากคลิปดู
คลิปนั้นลองมันเป็นอีกกล้องว้าวแต่พอวิยาใต้มุมไม่ได้ แกใต้แบบไม่ได้เช็คมุมอ่ะ คนเราอีหน้าตาดีไม่ดีอยู่ที่การใต้รูปกันหรอก
ไม่จ่าย
นะ ไม่ใช่พืชอยู่วันนี้ป้อมมาอยู่ที่รูปนี่
อีวันนี้ผมอยู่ที่รูปื้อ
อย่างมาไม่เลย ก็อย่างไม่ได้ไม่ได้ดิ เดี๋ยววงไม้เราเลยดิ
อย่า เมีย เนี่ยครัวลงอยู่ตู้ เมียใครมาวะดิที่
กินปักไง
ได้
กินปัก
บางทีว่า
ไม่กินกาบวยเราอดกาบวยเล่นปกแป้ง
บางทีถ้าว่าคนแต่แรกก็ได้ยินเขาก็ดัง เล่นว่าเราเล่นตัดบทวันนี้ผมไม่กินข้าวละ ซึ่งไปไหนก็ว่าอยากไป เมื่อวันพูดเป็นลาง
คำเป็นล่างก็อยากคำล่างโบราณอ่ะ
นี่เรานางกับคนเดียว
จริงเชื่อนึงเมื่อกับว่ามึงกับผู้ปองที่วันนี้ มันก็เขาแม่เลย
อ๋อ
บางทีเพิ่นนั่นนะว่า
จริงๆในปีลงเล่นตู้เด็กเดี๋ยวนี้คือบางทีเราไม่รู้ว่ามันก็ไม่พิจารณาบางทีเราไม่รู้
ใช่ไหม
ครับก็ไม่รู้
พอคนรู้ใจ
มันเด็ก
น้องบ้าว่า
หรือตรงทิปลกๆอ่ะเนี่ย
ยูทูบเบอร์
มันใกล้แล้วตัวตา
เยี่ยงกันลกๆไปเป็น
นายลงเรือไหมตัวตากับเรือ
วันนี้มี ครัวหลังบ้านวันนี้มีเค้ก
เรือ8,000ตัวตาเต็ม
มีนายมาเยี่ยมนะครับ
เสียโค้งไหม อย่า
นายมาเยี่ยม
ก็ไม่ไหนไหนเลยบัง
ได้ลุงตุกติ๊บตุกติ๊บต้มน้ำร้อนมันนี่มาต้มต้มไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับ
ไม่ซื้อไหม
ตีไก่วงกางเกง
มีการพูดคุยกันแล้วจอมไม่จอมไหนเคียว แต่แล้วว่าหมดเวลาคนก็เรื่องนึง
จาน
ว่า
สวัสดีครับ
รอยจริง
แต่บอกว่าหนังมันดีกลับบางอย่าง
ลาอยู่ไปไหนไม่เขาตัก
โอ้แม่ทำกัน บ้า อย่าไปรู้
ผัดหอยหมอยนะครับ วันนี้ หอยหมอยจริงเหรอ่ะ บ้าแล้ว
นี่ก็เรียกม้อยโอ้ย
โดยเชฟชัยนะครับ เจ้าเก่า เชฟประจำ ครัวหลังบ้าน เนี่ย ดึงอะไรก็เรียกม้อย
ม้อย
ไม่เลยไม่จัด
ม้อย
ครับไม่โอเคครับจับ กดใบ โอเค ขัดหอยม้อยนะครับนะ ครับวันนี้ เชฟกิตติมศักดิ์ วงกางเกงมาเอง
การรู้เขายิงกันเลย
ต้องใส่เลย ล้างไว้นี่ก็เรียกว่าอะไรจ๊ะ
หอยแมงภู่ นี่คือหอยแมงภู่ มาตั้งไง
หอยแมลงภู่ เชฟเอกกับเชฟกิตติมศักดิ์ของครัวหลังบ้าน
ลงทะเบียนอะไรไหมพี่นะ
Channel
ลงทะเบียนแล้ว
ผมไม่ตัดเลยนะครับนะ
วายาวายา
จับเลยดิ
เชฟบ่าวเชฟบ่าวครับ
โอ้ยอร่อย น่าร้อยนะวันนี้แต่ว่านะ
โอเค น้ำจิ้มรสเด็ด โดย หอยเลยเปล่า
หอย แมงภู่ก็ได้
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่ หอยสุราษฎร์ไหมนี่ ไม่จ่ายได้ตัวเล็กจัง ไม่ใช่หอยสุราษฎร์ไปนี่ น่าจะมาเดี๋ยวจะตูด
หอยสุราษฎร์ร้อยใหญ่
เอาแต่สุราษฎร์ร้อยตัวเติมตัวเยอะ นี่ตัวเล็กไม่ใช่สุราษฎร์ ลงยาพี่แต่ผมดียังกว่าดิ เอาลง ลง ลงแกงเลย ยังกว่า ลงเอา นี่ เอาเมื่อน้ำจิ้มคลุกกับว่าไง ผมลองชิมเลยนะเบียร์
จัดเลย หอยแมลงภู่ น้ำจิ้มรสเด็ด
ขั้นแรกต้องเปิดฝาก่อนนะ เปิดฝาก่อน เจ๊ไปหยิบช้อนนั่งไป ไป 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 ไม่ดูบาปแล้วไป
น่ะช้อนตั้งอยู่
แป๊กก่อนก็ได้ นี่คือการกินหอยแมลงภู่
น้ำเยิ้มเลยนะ
ต้องตักน้ำจิ้มใส่นะ ตอนน้ำจิ้มใส่ไว้ นี่คือน้ำจิ้มราดบนแบบนี้ หรอยไม่หรอย มันอยู่ที่น้ำจิ้มนี่ ของแบบนี้ แต่ผมว่าเลที่น้ำจิ้มเนี่ย ผมว่าน่ากินได้ หรอย หรอย หรอย